เรียนรู้เรื่องราว เรื่องเล่าผ่านตัวตนคนเกษตร พร้อมรับฟังข่าวสารครบทุกรสชาติในรายการเกษตรทอล์ค
ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยุวเกษตรกร วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดีเจปิกปิ่นนะคะ มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้นะคะดีเจปิกปิ่นจะมาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังในเรื่องของยุวเกษตรกรถูกไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะทีนี้อยากจะทราบว่ายุวเกษตรกรเนี่ยคืออะไรคะ
อ๋อ อย่างแรกเลยคือ คือยุวเกษตรกรนะครับ ก็คือเด็กและเยาวชนนะครับผม ที่มีอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบห้า ปีครับผม
ค่ะ
มีความสามารถ มีความสามารถและสนใจด้านการเกษตร สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อพัฒนาความรู้และประสบการณ์ด้านการเกษตร
ค่ะ
การเสริมสร้างทักษะอาชีพและทักษะการดำเนินชีวิตครับผม
อืมก็คือเป็นนิยามของยุวเกษตรกรนั่นเอง
อันนี้คือ ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วในส่วนของเอ่อยุวเกษตรกรเนี่ยเขามีการดำเนินการหรือว่าทำอย่างไรบ้างคะที่ว่าเออเหมือนอาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรถูกไหมคะ
อืม ครับผม ใช่ครับ
ค่ะอ่าอย่างกลุ่มยุวเกษตรกรเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง
ก็คือวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือแรก ๆ เลยก็คือต้องการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตร
ค่ะ
และก็ยอมรับว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
อืมค่ะ
และมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับผม
ค่ะ
รวมทั้งเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับมีความรู้ทักษะด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ สังคม ประเพณีวัฒนธรรมเคหกิจ ธุรกิจเกษตร และด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องเหมาะสม
ค่ะ
สอดคล้องกับครอบครัวและท้องถิ่นด้วยการปฏิบัติจริง และปรับประยุกต์ใช้ทันตามเหตุการณ์โลกปัจจุบันครับผม
อืมค่ะ
ส่วนสุดท้ายเลยนี่ก็คือช่วยส่งเสริมและพัฒนาภาวะผู้นำ การอยู่ร่วมกันในสังคม การบริหารจัดการกลุ่ม และการปกครองตามหลักประชาธิปไตย โดยใช้กระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกรครับผม อันนี้
อืมค่ะก็ก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรเนี่ยเขาก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นการปลูกฝังให้กับเยาวชนและเด็กเนี่ยมีทัศนคติที่ดีรวมถึงสร้างความรู้ต่างๆแล้วก็ส่งเสริมภาวะผู้นำด้วยอืมเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มที่ดีมากๆนะคะในการส่งเสริมเยาวชนด้านการเกษตรแล้วเอ่อดีเจปิ๊กกะปิ่นคะเอ่อยุวเกษตรกรเนี่ยมีกี่ประเภทบ้างคะ
ครับผม จริง ๆ แล้วมีอยู่ สาม ประเภทครับผม ก็คือยุวเกษตรใน ยุวเกษตรกรในสถาบันการศึกษา
ค่ะ
ก็หมายถึงพวกกลุ่มยุวเกษตรกรที่มีสมาชิกทั้งหมดที่กำลังศึกษาอยู่ในสถา สถาบันการศึกษา
อืมค่ะ
รวม รวมกลุ่มและจัดตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทครับผม
ค่ะ
ก็คือระดับประถม ระดับมัธยม และระดับอุดมศึกษาครับผม
ค่ะ
ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรนอกสถาบันการศึกษาครับผม อันนี้ก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรที่มีสมาชิกทั้งหมด อยู่นอกสถาบันการศึกษา
อืมค่ะ
รวมกลุ่มและจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรครับผม
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายประเภทที่สามนะครับก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรแบบผสมครับผม ก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรที่มีสมาชิกอยู่ในสถาบันการศึกษาและนอกสถาบันการศึกษาครับผมรวมกลุ่มจัดตั้งกันเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรครับ
อืม ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ อยู่ในสถาบันการศึกษาหรือนอกสถาบัน
ครับผม
หรือว่าแบบผสมก็สามารถเป็นยุวเกษตรกรได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่าง เอ่อ ในการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรล่ะคะ เขามีองค์ประกอบในเรื่องการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ก็คือองค์ประกอบหลักๆของของของการดำเนินงานนี้ก็ต้องมีอยู่สี่องค์ประกอบครับผม
ค่ะ
ก็ได้แก่สมาชิกของกลุ่มยุวเกษตรกรครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ
คณะกรรมการสภายุวเกษตรกร ที่ปรึกษายุวเกษตรกร งานและกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกรครับผม
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนะครับ ต้องอยู่บนพื้นฐานความเชื่อมโยงตามบริบทของครอบครัว และสถาบันการศึกษาสังคมและชุมชนนะครับผม
อืม ค่ะ
โดยใช้กระบวนการฝึกทักษะการลงมือปฏิบัติจริง การบ่มเพาะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสร้างเครือข่ายครับผม
อ๋อ ก็แปลว่าถ้าจะดำเนินงานใน เอ่อ ในเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มยุวเกษตรกรเนี่ย ต้องมีองค์ประกอบ สี่ กลุ่มนี้ถูกไหมคะ ถ้าขาด
ถูกต้องครับ
เอ่อ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรได้อืมค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
แล้วอย่างในเรื่องของสัญลักษณ์ล่ะคะ คือเยาวชนเนี่ย อย่างที่เราบอกเขาก็จะมีกลุ่มหรือว่ามีองค์กรเกิดขึ้นมากมาย
อืม
เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่า อา อันนี้เป็นยุวเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะ
สัญลักษณ์ของกลุ่มยุวะในประเทศไทยอะครับจะเป็นใบ
ค่ะ
cover สีเขียวครับผม
อืม ค่ะ
ซึ่งจะมีกอไก่อยู่ตรงกลางของใบ cover แต่ละแฉกซึ่งทั้งหมดมีสี่แฉกครับผมซึ่งแต่ละแฉกนี่ก็จะมีความหมายที่ต่างกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือตัวแรกอะครับกอไก่ตัวแรกเนะครับหมายถึงเกต ตัวที่สองก็หมายถึงกมลตัวที่สามหมายถึงกรตัวที่สี่ก็หมายถึงกาย
อืม ค่ะ
และทั้งสี่อย่างนะครับก็จะมีความหมายแฝงไปในภายในอีกครับ
อืม ค่ะ
อย่างตัวแรกอะครับที่คำว่าเกตก็คือหมายถึงการฝึกสมอง ในการวิเคราะห์การวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบครับผม
อืม ค่ะ
คำว่ากมลนี่ก็คือหมายถึงฝึกใจให้มีใจรักมีความอดทนและมีความเสียสละครับผม
ค่ะ
ส่วนกรนี่ก็คือหมายถึงการปฏิบัติฝึกลงมือจริงทำจริงครับผมส่วนกายก็คือการฝึกพลานามัยให้แข็งแรงสมบูรณ์ครับผม
อืม อืม ก็เรียกได้ว่า คือถ้าเอาแปลตรง ๆ เนี่ย เกศก็คือ ส เอ่อ ผม สมอง อะไรอย่างงี้เนาะกมลก็ใจ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กรก็คือมือ
ใช่
กายก็คือเพื่อ
ใช่ครับ
เอ่อ เป็นร่างกายที่มีความสมบูรณ์
ครับผม
คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นองค์ องค์ประกอบที่ก่อให้เกิดยุวเกษตรกรนะ
ใช่
อื้อฮือมีความหมายที่ดีมาก
ใช่ครับ
ๆ ค่ะ แล้วอย่างถ้า เอ่อ เด็ก ๆ ยุวเกษตรกรท่านใดที่สนใจ คือเขามีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว
อาครับผม
แล้วเขารู้สึกว่า อา ฉันอยากจะจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรที่แบบว่าเรียนรู้เรื่องราวด้านการเกษตรเนี่ย เขาจะจัดตั้งได้อย่างไรบ้างคะ?
ก็คือขั้นตอนการจัดตั้งอะครับมีทั้งหมดหกขั้นตอน
ค่ะ
ครับผมก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการประชุม ชี้แจงวัตถุประสงค์การจัดตั้งกลุ่ม
อืม
การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆครับผม รวมทั้งขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยต้องสรรหาที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร
ค่ะ
แล้วก็มีการแจกใบสมัครและนัดประชุมในครั้งต่อๆไปครับผมในในครั้งที่หนึ่งนะครับขั้นตอนแรก
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือประชุมจัดตั้งกลุ่ม ชี้แจงวิธีการดำเนินงานบทบาทของสมาชิกยุวเกษตรกรในในในกลุ่มของเราครับผม
ค่ะ
รวมทั้งเลือกตั้งคณะกรรมการภายในกลุ่ม ก็จะประกอบด้วยประธาน
อืม
รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก และปฏิคมครับผม
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่สามครับก็คือการจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่ม ก็ต้องมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่เกษตรระดับอำเภอครับผม
อืม ค่ะ
ครับผม ขั้นตอนที่สี่ก็คือการประชุมสภายุวเกษตรกรครับ อันนี้คืออย่างน้อยต้องประชุมหนึ่งครั้งครับผมต่อเดือน
อืม ค่ะ
เพื่อกำหนดวางแผนโครงการกิจกรรมต่างๆ โดยมีที่ปรึกษาคอยชี้แนะแนวทางในการดำเนินกิจกรรมครับผม
อืม ค่ะ
ขั้นตอนที่ห้าก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนและฝึกทักษะปฏิบัติให้ช่ำชองชำนาญครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่หกก็คือการสรุปประเมินผลการดำเนินงานร่วมกันครับผม ทั้งหมดหกขั้นตอนครับ
อืม ก็คือขาดขั้นตอนใดเนี่ยไม่ได้ อย่างน้อย อย่างน้อยคือต้องมี
ใช่
หก ขั้นตอนนี้และอย่างน้อยอย่างที่ดีเจปิ๊กกะปิ่นบอกไป
ใช่ครับ
ก็คือจะต้องมีการประชุมสภายุวเกษตรกรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นการพูดคุยกันเนาะในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วอย่างในส่วนของ เอ่อ เมื่อมีการจัดตั้งกลุ่ม มีการทำนู่นทำนี่เรียบร้อยแล้ว งานหรือว่ากิจกรรมที่กลุ่มยุวเกษตรกรจะต้องทำแบบจริง ๆ จัง ๆ ในด้านการเกษตรเนี่ยจะเป็นงานประเภทอะไรบ้างอะคะ
อืม ครับได้ครับก็คืองานเนี่ยครับก็คือพูดหลักๆเลยคืองานเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นหรือเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ให้กับยุวเกษตรกรครับผม
ค่ะ
ก็ได้แก่งานเกี่ยวกับการเกษตรและเคหกิจเกษตรเกี่ยวกับการส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นและงานจิตอาสาสาธารณประโยชน์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นสามส่วนครับได้แก่งานบุคคลงานกลุ่มย่อยงานรวม
อืม ค่ะ อืม
งานบุคคลก็อย่างเช่นงานที่สมาชิกทุกคนต้องเลือกทำตามความสนใจของตัวเอง
อืมค่ะ
ที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรการยุวะอะไรพวกเนี้ยครับผม
อ๋อหมายถึงแบบว่าอาจจะเลือกอยากจะ เอ่อ ปลูกพืช หรืออะไรอย่างงี้ถูกไหมคะอาจจะอยากเรียนเทคนิคด้านการทำช่าง
อาครับผมครับ
ด้านการเกษตรอ๋อ
อาครับผม
ค่ะ
แล้วก็คืองานกลุ่มย่อยครับผมก็คืองานกลุ่มย่อยนี่ก็จะเป็นสมาชิกสองคนขึ้นไปครับผมร่วมกันปฏิบัติและรับผิดชอบแยกจากงานส่วนบุคคลและงานกลุ่มครับผม
อืม ค่ะ
แล้วคือส่วนสุดท้ายก็คืองานรวมงานรวมนี่ก็คือหมายถึงงานที่มีสมาชิกกลุ่มรวมกันปฏิบัติและรับผิดชอบครับผม
อืม ค่ะ
ส่วน
แล้วอย่างในส่วนกิจกรรมล่ะคะ
ครับ
ที่ว่า
อ่า
คืองานมันก็จะแบ่งเป็นส่วนงาน อ่า แล้วอย่างกิจกรรมเขาจะได้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อส่วนคำว่ากิจกรรมเนี่ยครับก็หมายถึงการปฏิบัติที่เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้
อืมค่ะ
และการเกิดการพัฒนาจากการร่วมกันดำเนินงานที่สำคัญสำคัญครับผม
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นการทัศนศึกษา การจัดนิทรรศการ
ค่ะ
การประมวลผลงานยุวเกษตรกรดีเด่นการระดมทุนและการจัดหาทุนเป็นต้นครับผม
อืม
อันเนี้ยครับ
อืม ก็คือเป็นสิ่งที่เขาจะได้ลงมือทำจริง
ครับ อาใช่ครับ
ได้เรียนรู้การจดบันทึกการฝึกปฏิบัติงาน คือเหมือนว่า
ใช่ครับ
เอ่อ ถ้าเขาโตไปเป็นเกษตรกรจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย ก็สามารถทำได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาเรียนรู้มาจากการเป็นยุวเกษตรกรมาแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่
แล้วอย่างในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรของเราล่ะคะ ได้มีการส่งเสริมหรือว่ามีแนวทางในการจะทำอย่างไรให้ยุวเกษตรกรเนี่ยมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาด้านการเกษตรของเราได้มากมายอะค่ะ
เอ่อ กรมส่งเสริมการเกษตรอะครับผม ได้วางแนวทางไว้ หก แนวทางครับผม
ค่ะ
ก็แนวทางที่ หนึ่ง ก็คือส่งเสริมการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับยุวเกษตรกรอย่างมีศักยภาพ โดยสนับสนุนการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะด้านการเกษตรครับผม
ค่ะ
ทักษะการทำงานเป็นทีมของกลุ่มยุวเกษตรกร และเสริมสร้างความเป็นผู้นำผ่านรูปแบบการปฏิบัติจริง คือ learning by doing อะครับผม
อืม ค่ะ
ครับผม แล้วก็แนวทางที่ สอง ก็คือส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรให้ครอบคลุมต่อความต้องการการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ต่างๆ และลดความเหลื่อมล้ำในการเรียนรู้ รวมทั้งขยายโอกาสในการเข้าถึงบริการวิชาการด้านการเกษตรให้แก่เยาวชนในพื้นที่
ค่ะ
ทุรกันดารทางไกลครับ
อืม
ส่วนแนวทางที่ สาม ก็คือ ส่งเสริมกลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง โดยพัฒนากระบวนการบริหารจัดการกลุ่มยุวเกษตรกรครับ ขั้นตอนที่ สี่ แนวทางที่ สี่ ก็คือสร้างความเรียนรู้ สร้างความร่วมมือ
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม
โดยกำหนดเป้าหมายร่วมกันกับภาคีเครือข่าย และต่อยอดให้กลุ่มยุวเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะต่างๆ ระหว่างกันครับผม
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่ ห้า ก็คือการสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับงานพัฒนายุวเกษตรกร โดยการพัฒนาองค์ความรู้ทักษะความเข้าใจครับผม ส่วนแนวทางที่
อืมค่ะ
หก แนวทางสุดท้ายก็คือการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้เชื่อถือและเข้าใจที่ถูกต้องในกระบวนการการพัฒนายุวเกษตรกรครับผม
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรของเราเนี่ยได้มีแนวทางในการพัฒนายุวเกษตรกรอย่างเต็มที่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้
ใช่ครับ
ในเรื่องของสร้างยุวเกษตรกรเนี่ยให้มีความเข้มแข็ง
ครับผม
แล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดไปในอนาคตเนาะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับเยาวชนท่านใดที่สนใจเนาะ ก็สามารถสมัครเป็นยุวเกษตรกรได้ถูกไหมคะดีเจปิ๊กกะปิ่นก็คือเพียงแค่มีการรวมกลุ่มกัน
ครับผมใช่ใช่ครับ
อะ แล้วอย่างงี้ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่า
ใช่
มันจะต้องมีการรวมกลุ่มกันแบบว่ากี่คนขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็คือภายในโรงเรียนน่ะครับ สมมุติว่าเขารวมกันปุ๊บ แล้วเขาก็ มาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอก่อนได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อก็คือไม่
เพื่อที่ใช่ครับ
ไม่จำกัดว่าอาจจะเป็น ห้า คน ก็ ก็ยังสามารถทำได้ถูกไหมคะ
อ่าครับผม ครับ
ก็สำหรับน้อง ๆ หนู ๆ เนาะที่
ครับผม
เอ่อ อยู่ในวัยเรียน แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการทำการด้านการเกษตร แล้วก็การเสริมทักษะต่าง ๆ คือตรงเนี้ยสามารถนำไป เอ่อ เมื่อเขาได้รับความรู้เนี่ยสามารถนำไปให้ เอ่อ ไปบอกเล่าต่อพ่อแม่ของเขาก็ได้เนาะ ที่ทำการด้านการเกษตร
ได้ครับได้
อย่างเงี้ย อา อย่างดีเจพี่กะปิมีอะไรจะฝากถึงน้อง ๆ เกี่ยวกับ อ่า การทำยุวเกษตรกรบ้างไหมคะ?
ก็คืออันเนี้ยจริงๆแล้วถ้ารวมกลุ่มกันนะครับมันก็ดีคือตรงที่ว่าอย่างน้อยๆเยาวชนรุ่นใหม่ครับได้มีความสนใจทางด้านเกษตรมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในในประเทศของเราอะครับณปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือเด็กเยาวชน
ค่ะ
ให้ห่างไกลยาเสพติดห่างไกลสิ่งที่มันเป็นอบายมุขได้ด้วยครับในระดับหนึ่ง
อืมใช่ ที่สำคัญก็คือสามารถพัฒนาอาชีพเกษตรกรเนี่ยให้มันมีความก้าวหน้า แล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม